เปิดรายชื่อจังหวัด พายุฝนฟ้าคะนองชุดนี้ ยี่สิบสอง จังหวัดอุตุประกาศฝนตกหนักลมกระโชกแรง อุตุฉบับที่สองพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศในช่วงเที่ยงวันอังคารที่ ยี่สิบสาม มกราคม ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนที่ด้านของการประกาศพื้นที่ที่จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา รวมถึงลมกระโชกแรงทั้งประเทศไทยทางตอนบน รวมถึงประเทศไทยทางตอนล่างบริเวณภาคใต้ และแนวโน้มสภาพอากาศในอีก สิบ วันล่วงหน้า ภาพข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ เป็นไงกันบ้างครับจากที่แอดมินแจ้งเตือนลมกระโชกแรงตั้งแต่เมื่อวานนี้ ในช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้เริ่มมีลมแผ่วๆเข้ามา และหลัง สิบแปด นาฬิกา เริ่มมีในด้านของลมกระโชกแรงเข้ามาบริเวณอีสานฝั่งตะวันออก ที่ติดกับริมโขงนะครับ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ ตั้งแต่บึงกาฬ หนองคาย สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ รวมถึงอุบลราชธานี เริ่มมีลมกระโชกแรงเข้ามาก่อนและในด้านของลมกระโชกแรงก็จะค่อยๆพัดมาในแต่ละจังหวัดไล่เลียงไปนะครับ ตั้งแต่อีสานฝั่งตะวันออกมาที่อีสานตอนบนมาที่ตอนกลางและตอนล่าง และค่อยๆกระจายมาที่บริเวณพื้นที่ภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกตามลำดับนะครับ ซึ่งในวันนี้ในด้านของลมกระโชกแรงก็ยังคงมีอยู่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับจากลมกระโชกแรงบริเวณพื้นที่อีสานทางตอนบนไล่ลงมาตอนกลางตอนล่าง และในวันนี้ลมแรงก็จะเน้นบริเวณพื้นที่อีสานตอนกลางถึงตอนล่างมาที่ภาคกลาง โดยเฉพาะภาคกลางทางตอนล่าง บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ โดยนะครับโดยส่วนใหญ่ที่ด้านของพื้นที่ที่มีลมกระโชกแรง ก็เกิดจากในด้านของบริเวณเส้นความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่ผลักดันลงมานะครับจากบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ หนึ่งพันสิบสี่ จนถึง หนึ่งพันยี่สิบสี่ เฮกโตปาสคาลที่ปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน ตั้งแต่บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้แต่อากาศหนาวเย็นไม่มากเท่ากับในรอบที่ผ่านมาเพราะอะไร เพราะในด้านของบริเวณความอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาบริเวณพื้นที่ทะเลนะครับ ในด้านของการแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณพื้นที่ทะเลก็จะหอบเอาความชื้น ซ้อนเอาความชื้นเข้ามาบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนและทางตอนล่างด้วย ดังนั้นในด้านของการผ่านบริเวณพื้นที่ทะเล อากาศจึงนำความชื้นเข้ามานะครับ อากาศไม่ค่อยแห้งเท่ากับในด้านของการแผ่ลงมาปกคลุม จากบริเวณพื้นดินก่อนที่จะถึงบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนนะครับ ดังนั้นในด้านของอากาศหนาวเย็นจึงต่างกับในด้านของอากาศหนาวเย็นในช่วงเดือนธันวาคมนะครับถามว่าลมแรงเท่ากับในช่วงเดือนธันวาคมไหม ก็มีแรงเกือบๆเท่านะครับ แต่อุณหภูมิไม่ลดลงมาก เท่ากับในช่วงปลายเดือนธันวาคม ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมา ก็เพราะปัจจัยที่แอดมินได้ไล่เรียงไปแล้วนะครับ แต่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือก็จะได้เปรียบหน่อยคือจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนที่พัดพาความหนาวเย็นจากเขาหิมาลัยลงมาที่บริเวณพื้นที่ประเทศเมียนมาเข้าสู่ภาคเหนือฝั่งตะวันตกและทางตอนบนจึงมีอากาศหนาวเย็นนะครับในช่วงนี้ซึ่งนะครับโดยภาพรวมทั้งภาคเหนือและอีสานโดยเฉพาะทางตอนบนอุณหภูมิก็จะลดลงประมาณ สามถึงห้า องศานะครับในระลอกนี้ อุณหภูมิโดยเฉลี่ยก็ประมาณเท่าๆกันนะครับส่วนบริเวณพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลอุณหภูมิลดลงไม่มากนะครับประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาโดยจะมากหน่อยที่ภาคตะวันออก สองถึงสี่ องศานะครับและลมกระโชกแรงเข้ามาในวันนี้ภาคอีสานภาคกลางรวมถึงภาคตะวันออกส่วนภาคใต้ก็จะมีคลื่นลมแรงนะครับและจะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่การที่ในด้านของบริเวณเส้นขอบอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นพัดช้อนเข้ามาที่บริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ก่อนนะครับจะพัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้ทางตอนล่างเข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนฝั่งล่างก่อนนะครับ ซึ่งบริเวณพื้นที่ที่จะมีฝนตกฟ้าคะนองจากลมตะวันออกเฉียงใต้พัดช้อนความชื้นเข้ามานะครับในวันนี้ซึ่งจะเน้นบริเวณพื้นที่กรุงเทพมหานครนนทบุรีสมุทรปราการสมุทรสาครนครปฐมกาญจนบุรีรวมถึงราชบุรีนะครับส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกก็จะมาที่บริเวณพื้นที่ชลบุรีระยองจันทบุรีรวมถึงบริเวณพื้นที่จังหวัดตราด ส่วนภาคใต้นะครับเน้นย้ำเฝ้าระวังโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองพังงาภูเก็ตรวมถึงสุราษฎร์ธานีซึ่งจะเป็นกลุ่มฝนจากลมตะวันออกเฉียงใต้ที่จะพัดนำเข้ามา นอกจากฝนแล้วก็ยังจะมีลมกระโชกแรงเข้ามานะครับรวมถึงฝนตกหนักจากกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนคือนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลารวมถึงนราธิวาสก็ต้องเฝ้าระมัดระวังกันต่อนะครับ นอกจากในด้านของพื้นที่ที่จะมีด้านของคลื่นลมแรงและฝนตกหนักบริเวณพื้นที่ภาคใต้แล้วนะครับก็สอดคล้องกับประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาที่ได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนล่าสุดเป็นฉบับที่สองแล้วนะครับเรื่องคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยทางตอนล่างและทะเลอันดามันกระทบตั้งแต่ในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางที่พัดเข้ามาปกคลุมทะเลอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงขึ้นโดยอ่าวไทยทางตอนบนตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมาทะเลคลื่นสูงสองเมตรอ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปทะเลคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรส่วนอันดามันคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรขอให้ประชาชนที่อาศัยชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่งไว้ด้วยส่วนชาวเรืออ่าวไทยและทะเลอันดามันขอให้เดินเรือด้วยความระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝน ส่วนเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่างควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมอุตุจะออกประกาศฉบับต่อไป ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ด นาฬิกานะครับนอกจากนั้นแล้วกรมอุตุยังออกประกาศแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมาก ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่ หกนาฬิกาของวันนี้ถึง หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักพื้นที่สีเหลืองบริเวณนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา รวมถึงนราธิวาส เฝ้าระวังฝนตกหนักในบางพื้นที่นะครับ ซึ่งปริมาณฝนตั้งแต่ สามสิบห้าจุดหนึ่ง มิลลิเมตรจนถึง เก้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ ส่วนการพยากรณ์อากาศในวันนี้ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พื้นที่ภาคเหนือจะมีเมฆเป็นบางส่วนนะครับ รวมถึงจะมีฝนตกฟ้าคะนอง แต่จะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยเป็นละอองของฝนนะครับ เน้นมีเมฆมาก จะทำให้มีอากาศหนาวเย็นเพิ่มมากขึ้นนะครับ และจะมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบสามถึงสิบเก้า องศา และสูงสุด สามสิบถึงสามสิบห้า องศา จากในด้านของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกในระดับบน และในด้านของมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมนะครับ ตั้งแต่ หนึ่งพันสิบสี่ จนถึง หนึ่งพันยี่สิบ เฮกโตปาสคาลปกคลุม ซึ่งจะทำให้บริเวณพื้นที่ยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด ห้าถึงสิบสี่ องศา ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นจนถึงหนาวในตอนเช้านะครับ และจะมีลมกระโชกแรง รวมถึงจะมีเมฆเข้ามาเป็นส่วนมากนะครับ อุณหภูมิจะลดลงอีกประมาณ สามถึงห้า องศา ซึ่งจะมีฝนเล็กน้อยบางแห่งนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงสิบเก้า องศา และสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบสอง องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนพื้นที่ภาคกลางในวันนี้ ก็จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า จะมีลมกระโชกแรง และอุณหภูมิจะลดลงอีกประมาณ หนึ่งถึงสาม องศา โดยจะมีฝนประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณพื้นที่นนทบุรี สมุทรปราการ สมุทรสาคร นครปฐม กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสอง องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศา ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออก จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ลมกระโชกแรง อุณหภูมิจะลดลงประมาณ สองถึงสี่ องศา จะมีฝนเข้ามา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งและบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลจะมีเมฆบางส่วนและจะมีฝนเข้ามา สิบเปอร์เซ็นต์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ซึ่งบริเวณพื้นที่ภาคใต้ในวันนี้ ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ บริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออก จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณพื้นที่ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสี่ องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นไป ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร นครศรีธรรมราชลงมานะครับ ลมตะวันออกความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีฝนตกฟ้าคะนอง ร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณพื้นที่ จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งและบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรนะครับ ซึ่งนะครับในด้านของฝนตกฟ้าคะนอง ในวันนี้ ยี่สิบสาม มกราคม จะมีฝนประปรายบางพื้นที่ในทุกภาค ทั้งภาคเหนืออีสานกลางตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงภาคใต้ ซึ่งบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก และบริเวณพื้นที่ภาคกลางทางตอนล่าง จะมีฝนตกฟ้าคะนอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนภาคใต้จะมีฝน สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วน ยี่สิบสี่ มกราคม จะมีฝนบางพื้นที่บริเวณประเทศไทยทางตอนบน ทั้งภาคเหนืออีสานทางตอนบน ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ส่วน ยี่สิบห้า มกราคม ฝนบริเวณพื้นที่ภาคเหนือจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ยี่สิบหก มกราคม ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองบริเวณภาคเหนือ และบริเวณภาคใต้ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ฝนบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ อีสานทางตอนบนและภาคใต้ ยี่สิบแปด มกราคม ฝนบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ อีสานทางตอนบน ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ ยี่สิบเก้า มกราคม ฝนบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ อีสานตอนบนตอนกลาง ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ สามสิบ มกราคม ฝนบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ สามสิบเอ็ด มกราคม ฝนบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน ภาคกลางทางตอนล่างกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ฝนบริเวณพื้นที่อีสาน ภาคตะวันออก ภาคกลางทางตอนล่างกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้นะครับ ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ